สวัสดีครับทุกท่านนะ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะหลายคนคงจะเคยดูในข่าวแล้วมั้งก็เป็นเรื่อง
ผ่านค่ะ
ของ
น้ำใส
ในคลิปเนี่ยก็คือมีพี่คนนึงเนี่ยแกไป
เพราะแต่ก่อนน้ำน้ำขุ่นไงน้ำเพิ่งมาใสไม่กี่อาทิตย์เนี่ยโอ๊ต
ถ่ายตอนที่นั่งเรือไปเข้าใจว่าน่าจะไป ไปไหว้พระธาตุกลางแม่น้ำ ที่ที่หนองคาย
เห็นยัง
นะกลางแม่น้ำโขงที่หนองคายนะครับ
ตรงกับบอกเคยเห็นเลยโอ
แล้วก็มีตอนหนึ่งในคลิปเนี่ยที่
ฮะ
พี่คนนี้เขายื่นมือลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ไป
ต้องไหวแล้วเดี๋ยวต้องไหว
สัมผัส บางสิ่งบางอย่างใต้ใต้ผิวน้ำนะครับเป็น
เออโอ้ยขนลุก
ลักษณะเป็นตัวยาวๆสัมผัสลื่นๆแกว่าอย่างนั้นนะครับ
เออเหมือนหางพญานาคเลยโอ้ เขาขนลุกไม่แล้วแล้ว
แล้วก็เชื่อว่านั่นคือ
ทำไมคือเนี่ยเนี่ยขึ้นมาอีก
อะไรครับ
คืออะไรอะ
ใช่ครับพญานาคอีกแล้วครับ
โอ้ยหางยาวเลยครับท่าน
ใช่ครับ ไม่หลุดพญานาคครับถ้าเป็นแม่น้ำโขงถ้าเป็นหนองคายเนี่ยไม่หลุดพญานาคครับ
ทุกทุกท่านครับอันนี้คือ ปลายปลายพระธาตุนะครับ
คลิปนี้เกิดขึ้นมาเจ้าตัวบอกว่า
ปลายพระธาตุแล้วก็นี่คือ
ถ่ายไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้
หางอุ้ยขนลุกครับ ครับ
จับพญานาคด้วยมือเปล่าในวันนั้นนะครับก็มีความเรียกว่ามีความแบบ
เอ่อปลายพระธาตุนะครับ ยาวไปเลยครับเหมือน
ปลาบปลื้ม
พญาเหมือนพญานาคไหมครับอันนี้คือฝั่งลาวนะครับประเทศลาวนี่ประเทศไทย
มีความปลาบปลื้มมีความซึ้งนะครับมีความ อะไรต่างๆเหมือนแบบโชคดีมีบุญอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ พยายามศึกษาเรื่องพวกนี้มาตลอดนะครับพยายามศึกษาเรื่องพญานาคมาตลอดนะครับ
อ่า
เหมือนจะแบบ เหมือนจะน่าชื่นชมนะจริงๆแล้วจริงๆก็ชอบนะคนที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่เชื่อเว้ยเออเจอแบบแบบนี้มาต้องศึกษาข้อมูลซะหน่อย
ตรงเพิ่งเห็นได้เนี่ย
แต่ว่านะครับแต่ว่านะข้อมูลที่พี่คนนี้ไปศึกษาเนี่ยเท่าที่แกให้สัมภาษณ์มาเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะ
แกบอกว่าไปศึกษามาจากพระอาจารย์แถวนั้นเรื่องเล่าแถวนั้นนะครับ
ขยับไปอีกนิดนึงเพราะว่าเรือผมจะได้ balance
เออเอาจริงดิ เราก็เชื่อเลย ว่าที่ตัวเองจับมาเนี่ยสองปีที่แล้วเนี่ยเชื่อมาตลอดสองปีที่ผ่านมาเลยนะว่า
ปกติต้องก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ตัวเองได้สัมผัส
ตรงตรงตรงมีแฟลชไหมเอากล้องมานี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทุกคนแชร์ไปเร็วทุกคนเห็นอะไรอยู่ในน้ำไหม
สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ พญานาคมาแล้ว
ผมเห็นชัดมากเลยอะ ยาวไปถึงนู่นเลยอะ
เอาจริงดิ จริงเหรอเนี่ย เชื่ออย่างนี้จริงจริงเลยใช่ไหม
แชร์ไปเลยสาธุสาธุกับทุกคน
โอเคมาเดี๋ยวนี้มาเข้าสู่เรื่องของความจริงกัน
ดูดิขึ้นมาอีกแล้ว
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในในในตอนนั้นนะครับ
แตะได้ไหมครับเนี่ย ขอแตะ
เรื่องนี้บอกไว้ก่อนว่า
ขอแตะ
เป็นเคสที่
ขอแตะเป็นบารมีหน่อยนะ
ง่ายมากพิสูจน์ได้ง่ายมาก
ต้องต้องเอ็นไปทางนู้นเอ็นเอ็นเอ็นไปทางนู้น
<laughs> ง่ายมากส่วนตัวก็เคยไปมาแล้วด้วยนะส่วนตัวเนี่ยเคยไป นั่งเรือวนรอบพระธาตุอง้ค์นี้มาแล้วด้วยนะ
โอ ย
แล้วก็บอกแล้วพิสูจน์ได้ง่ายมาก
สาธุ
เรามาดูความจริงกันก่อนเรื่องของ
ถึงถึงถึงครับ อู้ยาวไปถึงนู่นเลย
สันฐานของสิ่งที่เห็นนะครับเรื่องของรูปร่างสภาพแวดล้อมอย่างที่เห็นก่อนนะครับ
โอ้ย
อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
เป็นหางยาวไปถึงนู่น
แล้วก็ส่วนที่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยมัน
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก สาธุ
ไม่ใช่ยอดของพระธาตุนะมันเป็นส่วนฐานส่วนล่างสุดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อ้าวแล้วดูดิหายไปแล้วอ่ะโต้ง
สภาพปัจจุบันก็คือพระธาตุองค์นี้
<laughs> มาดูนี่
อยู่ในสภาพที่เอียงอยู่ เอียงอยู่ส่วนที่พ้นน้ำมาก็คือส่วนที่เป็น ส่วนล่างสุดที่ด้านใดด้านหนึ่งที่ที่ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาครับส่วนที่ฐานที่กว้างที่สุดโผล่ขึ้นมาแล้วก็ส่วนยอดเนี่ยล้มลงไปแล้วอยู่ที่ใต้น้ำนะครับ ก็ตอนแรกตั้งตั้งอยู่แบบนี้ใช่ไหมอ่าตั้งอยู่อย่างนี้ ส่วนส่วนฐานเนี่ยกว้างสุดจะกว้างๆแบบนี้ลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างนี้ส่วนยอดจะแคบๆใช่ไหมแล้วก็ล้มลง แบบนี้นะแล้วส่วนเนี้ยเนี่ยมันพ้นน้ำขึ้นมานิดนึง อ่ะส่วนนี้พ้นน้ำขึ้นมาส่วนที่เหลือก็ใต้น้ำทีนี้แหละปัญหาคือตรงนี้แหละตรงที่ก่อนเกือบจะพ้นน้ำขึ้นมาตรงเนี้ยที่มันที่มันเริ่มเอียงลงไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย นี่แหละคือส่วนที่พี่คนเนี้ยแกจับ ยื่นมือไปจับได้อยู่ใต้น้ำใต้ผิวน้ำนะครับเพราะว่า มันก็ค่อยๆไล่ไล่ไล่ลงไปไงอ่ะถ้าถ้าเรามองจากภาพเนี้ยอ่ะภาพเนี้ยดูจากรูปนี้นะ ส่วนที่อยู่ใกล้ ใกล้ส่วนที่พ้นน้ำมาเนี่ยมันจะเห็นชัดเพราะว่ามันเป็น มันอยู่ใกล้ผิวน้ำมันค่อยๆเอียงลงไปไงค่อยๆเอียงลงไปไง ส่วนนี้ก็เห็นชัดหน่อยแล้วค่อยๆไล่ จางและไล่ความมืดลงไปค่อยๆจางไปเพราะว่ามันอยู่ต่ำลงมันเอียงแบบนี้ไงเป็นสามเหลี่ยมไง ใช่ไหม ทีนี้รูปนี้ถ้าใครเคยเห็นนะเออถ้าใคร เป็นแบบคอพญานาคซะหน่อยเนี่ย ก็ใช่ ใช่เลยพญานาคเลย ร้อยละแปดสิบบอกเลยนี่พญานาคอย่างแน่นอน เอาถามจริงๆพญานาคไม่ขยับไม่อะไรเลยเหรอจะนิ่งอยู่แบบนี้ตลอดชาติเลยใช่ไหม พญานาคถูกกล่าวไว้ในพุทธประวัติถามจริงๆ อันนี้ถามตรงๆเลยนะคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย เชื่อจริงๆเหรอว่าพุทธประวัติเนี่ย ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาถามจริงๆตรงๆเลยนะเอาตามความรู้สึกตัวเองเลยนะ ตอบกับตัวเองเลย เชื่อจริงไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมว่าทุกคำที่พุทธประวัติกล่าวไว้คือความจริง ไม่ต้องถามนะว่า เอ้ยพูดอย่างนี้มาเอ้ยมึงนับถือศาสนาอะไรวะ อันนี้พุทธร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถึงได้มีการคิดที่เขาไต่ตรองตามหลักการศาสนาพุทธนี่ไง เห็นอะไรก็ก็ยังไม่เชื่อต้องคิดพิสูจน์ได้ นักวิทยาศาสตร์เก่งๆของโลกหลายคนดาราหลายคนก็ หันมาศึกษาแนวทางของพุทธ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ใช่ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็กลับมาที่พระธาตุของเรานะพระธาตุของเราก็ ที่ที่พี่แกจับอ่ะมันก็คือ ส่วนหนึ่งของพระธาตุที่อยู่ในที่ยังอยู่ใกล้ผิวน้ำ วิธีพิสูจน์ง่ายมากครับ ใครก็ได้ว่างๆเนี่ย นั่งเรือไปตรงจุดเดิมที่พี่แกจับพระธาตุอ่ะ เออนั่งเรือไปเลยตรงที่เดิมเลย จุ่มมือลงไปก็จับเจอเหมือนเดิม เพราะมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเป็นพระธาตุนิ่งๆอยู่อย่างนั้นแหละจับไปก็เจอเหมือนเดิม ส่วนที่ ส่วนที่อะไรนะส่วนที่มันมันลื่นๆเนี่ย ก็ตะไคร่น้ำแค่นั้นเอง ของจมอยู่ในน้ำเป็นหลายหลายสิบปีก็ไม่ไม่แปลกที่ที่มันจะมีพืชน้ำสาหร่ายตะไคร่น้ำจับ นี่แหละก็คือความจริงคือแบบนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายมันคือธรรมชาติง่ายๆอยู่แล้วนะ โอเคก็คงจะเคลียร์แล้วล่ะคงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันพิสูจน์ง่ายอยู่แล้วแค่ไปที่เดิมจับดูก็เจอ นะครับ ส่วนพญานาคมีจริงหรือไม่นะครับก็ ก็ไม่จะให้เชื่อก็ คือไม่รู้จะเอาหลักฐานที่ไหนมาเชื่อเอาพูดตรงๆซะมันยังเชื่อไม่ลงนะมันยังไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อน่าเชื่อเรื่องเล่าเป็นหลักฐานได้แต่อ่อน เรื่องเล่าเป็นหลักฐานที่ ใช้เป็นหลักฐานได้แต่เป็นหลักฐานที่อ่อน ขนาดสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปเป็น หลายสิบล้านปีอย่างไดโนเสาร์มันยังมีซากฟอสซิลให้เห็นเลย เราก็ไม่เคยเห็นตัวมันนะแต่ว่าเราก็เห็นหลักฐานมันว่ามันมี พญานาคเป็นสัตว์ไหม อืมถ้าเป็นสัตว์มันก็น่าจะมีอะไรให้เห็นบ้างนะเห็นว่าขนาดตัวมันก็ไม่ไม่ไม่เล็กนี่ หรือมีใครเคยเห็นแล้วก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าพญานาคเป็นตัวแบบไหนนะครับ โอเคนะครับใครที่มีอ่า จะด่าหรือจะแลกเปลี่ยนข้อมูลยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากคอมเมนต์อยากอะไรก็อยาก สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับอยากเพิ่มเติมอะไรก็แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยากดูต่อก็กดติดตามโอเคครับ ไปละ